เอ้ย เอ้ย ยางเราไปตารางพุ่น
ครับผมกับสวัสดีนะนะมีรักนักตกปลาเช่นเคยคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับอันไทบ้าน FISHING กับ เซียนแก้วคือเก่าครับผม มื้อนี้เราก็ยังอยู่ในหมายเดิมนะครับผม กับเป็นไม้ อ่างประปาหมู่บ้านคือเก่าแล้วครับผม น้องประปาหมู่บ้าน
บ่มีหม่องไปครับ
ช่วงนี้ไม่มีหมองไปครับไปหมองไหนก็เต็มเอเล่ครับผมว่ามันไปเอาบุญ อยู่หมายเดิมครับ เพิ่มเติมคือเงียบนะครับมื้อนี้ ก็เอาหนาดินมาทั้งเบิด จักชุดนะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15พอดีครับบ่ได้ลงขั้นหนึ่ง แต่ว่า สถานการณ์มื้อนี้ก็เป็นเงียบๆเนี่ยเนาะครับ หรือว่ายังบ่ฮอดเวลาปานเขาบ่ฮู้ครับ ตอนนี้เบ็ดเฮาก็ตีกระจายไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเบ็ดนะครับ กระจายออกไปทางพุ่นครับอยู่ทางพุ่นก็มีครับพุ่นครับ ไปตั้งไปไกลๆเพราะได้เรียนซื่อๆหรอกครับ แต่เงียบอยู่ครับนี่ อันนี้เขาก็ลงไปได้ไม้นึงแล้วครับผม กับบุหูนะครับ ว่ามื้อนี้จะคือหรือเปล่าครับมื้อนี้อุตส่าห์ เตรียมจัดเมนูเด็ดนะครับ คุณครับเตรียมเคียงเตรียมมีดมากครับผม มันผิดแนวหรือเปล่าครับ ผิดแนวหรือเปล่าบ่ฮู้นะ ครับผมเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับว่าเราจะได้ปลาบ่ครับแล้วเราจะได้ จัดเมนูเด็ดกันบ่ครับมื้อนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นการตกปลานำกันครับ มาแล้วครับตัวแรกของทริปนี้ครับอยู่หรือเปล่าครับผม ได้งัดแล้วครับผมได้งัดครับผม ได้งัดครับผม ตะกับ ปลาตะกับครับผม <laughs> เขาก็ตีลงมาหัน ตะกับหน่อยครับผม กลับครับผมตะกลับครับกลับอย่างเดียว เอาแม่ครับอยู่แล้วครับโอ้หลอกลันครับผมดอกนี่ หลอกลันไปเลยครับผม ได้การบ่ครับแพ้บ่ครับ ตักวะ
ใช่ครับใช่งาม
ใส่งามๆมาอีกตัวครับผม เอามาแล้วครับผม มาแล้วครับ
งามครับ
นี่ครับผม ใส่งามๆเลยครับผม ตะเพียนครับผม แก้วครับผมแบบนี้ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
เข้าสองครับไปไหนเสีย
เอาละครับเอาละครับสายย้อนแล้วครับซับครับซับ ซับครับเรียบร้อย ฮะ บอยู
เอากินจังไดกินละแว้งเถอะวะ
ปลาเป็นระแวงระแวง
ขั้นเก่าได้นี่
พลาดอีกแล้วครับผมพลาด นี่นะครับผมนะ ง่ายมาซุ้มกันอีกคือเก่าแล้วครับเบ็ดนี่ครับ แย่งกันสาบลาไปนี่แหละครับ อีกสองคันก็ยังอยู่พูนคือเก่าครับผม
ถึงไว้แล้วนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้า
นี่ครับ
เขาคุมน้ำเด็กหน่อยบ่ได้
นี่ครับ นี่ครับมีแต้มให้ชมอยู่นะครับเรื่อยๆครับผมแต่อาจจะบ่ดูเดือดปานไหนครับผม นะครับเข้าไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับผม ครับผม ไม่อีกตัวครับนั่นน่ะ กดทายบ่ท่านนะครับผมตะเพียน ใส่งามๆอีกแล้วครับผม นี่ครับ มาลุ้นกันครับผมว่ามื้อนี้เขาจะได้เมนู ก้อยปลาหรือเปล่านะครับนี่ สวยๆเลยครับปลาตะเพียน ไปครับไปลุ้นกันต่อ เนี่ย เอาบ่ มาเอาไปจัดเลย ปลาหน่อยมั้ง ตะก่อยังนี่
ขั้นตีลงไปบ่
ไหนล่ะ โอ้เกาะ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  เนี่ย
เย้ เย้ อันนี้
โอ้ไข่เองเป้งครับผมตัวนี้ ไข่เต็มท้องเองเป้งครับผมนี่ แต่เพี้ยนหน่อยครับผมตัวนี้
กำลังประกอบริวกันอยู่ครับตอนนี้ครับเพิ่นเปลี่ยนแนวครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ
หาเวลาครับผมหาเวลา
ประกอบริวกันอยู่ครับ
ผมว่ามีสะดุ้งครับงานนี่
ถ้ามีสะดุ้งนี่ คือจะได้ปลาซิวหลายตัวอยู่ครับตอนนี้
<laughs> ผมจะมาหยอกสายเอ็นคุณนาเกียวครับผมนี่
สิ่งอยู่ยาวเท่าไหร่ครับ
36ครับผม
ใส่ทุนนะครับ
ดาวเทียมครับ <laughs> นี่ครับผมทุน ตกเป็นบาลานซ์ครับผม บอลเคยอยู่อูเคยนอน ปักเข้าไป อยู่บ่
เดี๋ยววะ
อยู่บ่ล่ะ
จากที่แรกคือตึกๆอยู่
อยู่สาย
อยู่ไสวะ เดี๋ยวบังกันเฮ้ยอยู่เว้ยอยู่
โอ้ตะกับบ่
ลงไม่อ่าน
ป้ายังอ่ะ
เกือบ
ครับโอ้ย
ห่อนตีนห่อนตีน มาอยู่กรุงเทพก็อยู่สุพรรณนี่ดิ
นี่ครับตัวปลาครับ ตะกับครับผม สอดปลาครับคุณน่ะ ว่าเป็นห้อย ครับผมน่ะ เพียนยานครับ เงียบเสียเหลือเกินครับมื้อนี้ บ่ฮู้นะครับว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับไม้นี่ หรือมันเบิดแล้วบ่จักครับปลา ไปครับเปลี่ยนยากัน บ้านเจ้าของแล้วเนาะว่าซั่น ปักเข้าไป อู้อู้ อู้ปึกเลยตัวนี้ ฮักบ่
หัว
ที่แน่นเลยวะ แล้วสมีละมือ แน่นบ่
โอ้ยหัวหาง หัวหาง
วายุขึ้นแน่นแท้
ถึงสองดวงเลยครับ ทั้งหัวทั้งหางครับ
เปิดมาเปิดกล่องว่าเขากล่อง
สวยครับสวย
ได้เปิดกล่องมา ฮะ
เปิดเลยเนาะ
เป็นงานเลยไหม
ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับกำลังทอดเลย อีกแล้วครับอีกแล้ว
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
ภาคสนามนะครับ คู่แรกของมวยรอบ
ปลาเขาบาย
อยู่บ่ครับ
จะผ่านไปนะครับในยกที่หนึ่ง
อยู่ครับอยู่
เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ เพชรพลังชัยกับเพชรอ่าวไทย มีชื่อเพชรนำหน้าทั้งคู่นะครับ
พอวิ่ง
ส่วนสัปดาห์หน้าครับอาทิตย์ที่ 13 กันยานั้นจะเปิดตัวด้วยฉลามเสือนายกเอทัศลากับบัลลังก์
ประมาณนี้ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ
เอาเลยเอาเลยเต็มทีเลย
ทรัพย์สอสละชีพศักดิ์เล็กเกียรติเพชรยายจักรต่อยกับยกคีรีทีเอ็นมวยไทยยิม
พอดีทอดครับ ปลาแมวครับสำนีเขาเอิ้นปลาแมวปลาแมว
เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขกับ10 แสนเครื่องครัวอำเภอโบ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
เอาไว้ติดเหล็ก
เจ้าของช่องจักมัดได้ใส่ครับ
ใจไว้ก่อนนะครับ
ไปขี่ม้ามากัน
เดินดีตั้งรับก็ทำได้ดีนะครับขณะนี้
ปลาเข่าพอดีครับ
โอ้ดู
เอ้ย
เอาไทยแกเลือกอยู่สองจังหวะครับ
เอ้ย
จับโยนเข่า แต่ว่านี่ฮะ พอได้ระยะก็โยนเข่าแหลมๆ
ยานเอาไปตารางพุ่น
จังหวะที่อันตรายคือการเสริมนะครับเสริมหมัดของเพชรพลังชัย
เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับโอ้ย เบิ้งไส้ครับเบิ้งไส้ครับ
คนเตมาน้ำเพิ่นนะครับ ไม่มากครับผมปล่อยเพิ่นเป่าเบสครับว่างั้น ไปนั่งชิงเลี้ยวอยู่ข้างล่างครับผม มาแล้วครับผม งามๆครับผม แต้มแรกของผมนะครับมือนี้ แจ๋ว
นี่ครับ ที่มาของคำว่าล่มจมครับตกเบ็ดจนล่มจมครับ
เราอยู่ที่เสียงระฆังอีกจริงๆครับ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
ทางด้านเพชรอ่าวไทยก็โดนต่อยเยอะเหมือนกันในยกห้า
ปากเข้าให้
ดูกรรมการบนเวทีครับ คะแนนข้างล่าง3,000สำหรับวง ธนวัฒน์วงศาสามและก็สมคิดอย่าลืมญาติครับ
ตัวใหญ่ครับ
ที่รัชกรธรรมพันธ์
ถึงว่ามันโตขึ้นโลก
ไปนะครับ ไปที่ท่าศาลานครศรีธรรมราชคือเพชรอ่าวไทย
ครับ
ทางหลวงครับ
น้อยๆน้อยๆครับน้อยๆครับ
ไปนะครับเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนะครับปูเสือ
ใหญ่ก็จะมาเอาครับ
รางวัลผู้ชนะมีมอบให้ด้วยนะครับ เราเริ่มที่จิวเจอร์ปูเซินจิวหนังครับเป็นยาบำรุงร่างกาย สี6ปี1ในกลุ่มผลิตภัณฑ์สีลีน่า บริษัทโพดาวบริษัทจำกัดผู้ผลิตยาหมองเขียวตราโพดาวเป็นยาแผนโบราณนะครับ แผ่นตัดลองเวล4 in 1ครับ สุดท้ายที่
โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม
ยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณครับ
อีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับผม อยู่ป่ะครับ เอาละครับผม สองขั้นแล้วครับผม
ใส่งามๆเลยครับ
เอาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งโตครับโอ้โหงามครับผมงามงาม
ว่าดูยากแล้วนะครับ
ใส่งามครับผม
ผู้มวยที่ดูกันยากแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้ เกาะทั้งหลังทั้งปากเลยครับผม
นะครับ
ใส่งามๆอีกครับผม
ปอปลาตากลม
มันนี้ยกให้เพื่อนเป็นพระเอกไปเลยครับผมมันนี้ แจ๋วครับแจ๋ว
พออยู่หันสร้างบนหาเบิ่งซะก่อนเนาะ กูยานมืออื่นนี่ ขายเห็นนั้นแล้วกูอยากมาเต็มเอเล่อยู่พี่ยุกูว่า
ผู้เอกก่อนชกกันวันนี้นะครับทั้งจอมโหดและเขี้ยวรับก่อนชกอีก 56,000 บาท เริ่มจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นครับ
ขีดตัวครับขีดตัวขีดตัวครับ
ต่อด้วยยานัสกัดโสกลีตากจับตราแพรสิวันคู่เป็นยาแผนโบราณโดยคุณพิชัยกิติธิ บริษัทลูกชิ้นโกฮับเมืองทองหนึ่งจำกัดผู้ผลิตลูกชิ้นเมืองทองตราเรือสามรำรถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟ บริษัทเวสโกเคมีประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเกล็ดเวสโก
ขีดตัวครับผม <laughs> เกาหัวเลยครับ
กาแฟวันแฟน บริษัทช้าง
แลนอีกแล้วครับ อยู่สายแลนแล้วปักเข้าไปครับ
ยัน
อยู่วะ แต่ว่าอยู่นะ
วิตามินซีวอเตอร์ใครดื่มก็ดีเพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
นานเลยนะครับยกแรกโดนฮุกซ้ายก่อนนะครับ เกี่ยว
รุดครับรุด
ที่ตัวเองมันใหญ่ยาวครับ
ครับผมนานะครับมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 4:30 แล้วครับผม
ฝนกระสิตก
ส่งคือจังฝนสิตกอยู่นะครับ แล้วแก้วครับเบิ่งมวยครับผม
คือเก่าครับวันอาทิตย์เบิ่งมวยครับ
มวยบ่ทันจบครับผมตอนนี้ ก็มีเขามาดึงเรื่อยๆอยู่ด้วยครับ แต่ว่าเวลาอันเบิดแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ว่าเราจะได้หน่อยหลายวันไหนครับผม นึกว่าบ่เขานะครับผมปลามาเขาช่วงบ่ายๆครับผมช่วงเช้าๆหาเที่ยงก็เงียบเลยครับผม เงียบอีหลีเงียบแบบเงียบเงียบ เนี่ยครับผมเดี๋ยวเราไปชมผลงานมื้อนี้ครับผมไป นะครับเบ็ด หลายกว่าปลาครับผม หาหมองลงนะครับจะเข้า มาเบิ่งผลงานกันครับ อึ๊ด นี่นะครับ ผลงานเฮา ปลาตะเพียนนะครับ เห็นไหมครับ ใส่งามอยู่ด้วยครับนี่ ได้บ่หลายซ้ำทุกรอบนะครับแต่ก็พอได้อยู่ครับ โอเคครับผม ครับผมก็ได้ประมาณนี้แหละครับผลงาน วันนี้ก็ว่าสิ มาก้อยปลาจัดเมนูให้ได้รับส้มนะครับแต่ มันได้ปลาหลอบบ่ายครับผม คือจะบ่ทันเนาะครับ ครับผมสำหรับผู้ใดมักคลิปตกปลาแบบไทยบ้านไทยบ้านแบบนี้ครับผม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้นำนะครับ ไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย